สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่าน หนึ่งหนึ่งสอง วัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลา วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพังพระการนะครับ เหรียญพังพระการหมื่นศิลาหลวงปู่มหาศิลานะครับ เสกสามสิบหกวาระนะครับ เสกสามสิบหกวาระวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ปิดตาพังพระการนะครับ เนื้อ ทองแดงนะครับ เหรียญนี้ตอกโค้ดเบิ้ลนะครับ ตอกสอง ตอกสองครั้งนะครับ นี่ เลข run number นะครับ สี่สามศูนย์เก้า นะครับ นี่คือ เหรียญพังพระการนะครับ เหรียญพังพระการ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นราหูนะครับ ล้อมรอบแล้วก็ ปีนักษัตริย์นะครับ ตรงกลางเป็นตัวอักขระตัวอักษรเสี้ยนนะครับ นี่นะฮะ นี่คือเหรียญพังพระการนะครับ เหรียญพังพระการเนื้อทองแดง เสมาสมปรารถนานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างมา สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์นะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ แต่เลี่ยมกรอบ พลาสติกกันน้ำพร้อมขึ้นคอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ หันหน้าตรงนะครับ ก็จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกเลข run number ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูป พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็จะเขียนว่ารุ่นสมปรารถนาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะฮะ เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับ เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่ฮะ เหรียญนี้มีกล่องเดิมนะครับ มีกล่องเดิม เหรียญนี้มีกล่องเดิม จมูกนะครับ นี่ จมูกโดนมานิดหน่อยถือว่าจมูกโดนแค่นี้ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยปกติแล้วรุ่นนี้นะครับ จะโดนมาทุก เหรียญนะครับแต่แล้วแต่เหรียญไหนจะโดนเยอะโดนมากโดนน้อยนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เวลา อยู่ในกล่องซีลเดิมนะครับ จะไม่มีอ่า จะไม่มีตัวรองหน้าพระแบบนี้ครับจะไม่มีแผ่นรองหน้าพระนะครับเนี่ย เวลา หน้าพระกระทบกับกล่องเนี่ย จมูกจะโดนนะครับส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นพระหลวงปู่รุ่นเก่าๆนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ จะไม่มีกล่องรองนะครับแล้วจะถ้าเป็น พระ วัตถุมงคลหลวงปู่รุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนมากจมูกจะโดนนะครับจมูกจะไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะใส่มาแบบนี้แล้วไม่มี ฟองน้ำกัน กันเอ่อเขาเรียกอะไร กันหน้าพระนะครับไม่เหมือนแบบนี้รุ่นใหม่ๆเขาจะมีแบบนี้มานะครับเนี่ยมีแบบนี้มา มีตัวรองหน้าพระแบบนี้จมูกก็ไม่ค่อยโดนนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเนี่ยก็เป็นปีหกสามนะครับซีลเดิมนะครับมังกรคู่ซีลเดิมเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนมากแล้วจมูกจะโดนแทบทุกองค์นะครับนี่เป็นปีหกสามนะครับถ้าปีหกสาม หกสี่ส่วนมากแล้วจะไม่มีตัวรองหน้าพระเหมือน ปีหกหก หกเจ็ดครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้จะมีตัวรองมีฟองน้ำรองกันหน้าพระโดนกับกล่องนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นสมเด็จเสาห้านะครับสมเด็จเสาห้าไม่มีกล่องนะครับองค์นี้ไม่มีกล่องแต่มีตะกรุดนะครับองค์นี้ฝังตะกรุดนะครับนี่ เป็นสมเด็จเสาห้านะครับ สมเด็จเสาห้าแจกทานปีหกสี่นะครับเรื่อมกรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ นี่นะฮะ มีมาแค่องค์เดียวนะครับสมเด็จเสาห้า มีตะกรุดพร้อมขึ้นคอนะครับ นี่นะฮะ ในตาคมกริบจมูกสวยนะครับ คมนะครับดูนะฮะ นี่นะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเสาห้าปีหกสี่นะครับ มีตะกรุดนะครับฝังตะกรุดนะครับ สมเด็จเสาห้าปีหกสี่แจกทานนะครับ นี่นะ แต่จะคนละสีนะครับจะคนละสีกับ นี่นะฮะองค์นี้ไม่มีตะกรุดนะครับจะสีดำนะครับแต่องค์ที่มีตะกรุดจะออกโซน สีเทานะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะ ปกติแล้วพระรุ่นนี้นะครับ ถ้าเปิดกล่องออกมาจะมีกลิ่นหอมนะครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วนะครับ น่าจะเปิดไว้นะครับ น่าจะเปิด ถ้าตอนอยู่กับเจ้าของเดิมน่าจะเปิดกล่องบ่อยนะครับ กลิ่นก็เลยไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าอยู่ในถุงซิปนี่กลิ่นนี่ กลิ่นมาก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้ นี่นะฮะ สมเด็จเสาห้านะครับ แจกทานปีหกสี่ องค์นี้ฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุด ฝังตะกรุดเรียบกรอบพลาสติกกันน้ำพร้อมขึ้นคอนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญพญาหนูเผือกแจกทานนะครับ เหรียญพญาหนูเผือกแจกทานนะครับ สร้างน้อยมากนะครับ เหรียญแจกทานสร้างมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ รวมทุกเนื้อทุกองค์ทุกเหรียญทุกรายการก็ราวๆประมาณ สองพัน กว่าองค์เท่านั้นนะครับ สองพัน ราวๆ สองพัน นะครับ ราวๆ สองพัน กว่านะครับ นี่นะฮะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญชนวนแจกทานนะครับ เหรียญนี้ติดลุ้งหน่อยนะครับ เหรียญนี้ยังอยู่นะครับ เหรียญนี้ยังอยู่นะครับ เหรียญ พระศรีอริยเมตไตรนะครับ พระศรีอริยเมตไตรปีหกสามไม่มีกล่องนะครับ นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างมา หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระศรีอริยเมตไตรนะครับ จัดสร้างมาทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ จัดสร้างมาทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบห้า องค์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า องค์นะครับ เหรียญนี้นะครับ เก้าเจ็ดสาม นะครับ หายากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ แต่องค์นี้จะมีตำหนิที่แขนตรงนี้นะครับนี่จะเป็นรอยที่แขนตรงนี้นะครับ เป็นธรรมดาของพระรุ่นนี้นะครับนี่นะฮะ เป็นธรรมดาของพระรุ่นนี้เพราะว่าพระไม่มีกล่องอาจจะมีรอย ขีดข่วนบ้างนะครับพระไม่มีกล่องนะครับสมัยก่อนนะครับ ปีหกสามนะครับ หา องค์สมบูรณ์สมบูรณ์ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ ก็ขึ้นอยู่การกับการเก็บรักษาของแต่ละบุคคล นี่นะฮะ พุทธสังมินะครับพุทธสังมิ ตัวยันนะครับ บุญมีโชค จัดสร้างถวาย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่นะครับบอกให้ผู้จัดสร้างนะครับจัดสร้างถวายจัดสร้างพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ผู้จัดสร้างก็เลยจัดสร้างพระรุ่นนี้มาแล้วก็ถวายหลวงปู่ทั้งหมดนะครับโดยไม่ หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับถวายหลวงปู่ถวายวัดทั้งหมดนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับพระศรีอริยเมตไตรนะครับ หายากมากนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะฮะ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า องค์ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกรายการสำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ถูกอกถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจในวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ อยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ